ขออภัยแฟนๆจริงๆครับ เนื่องจากพายุเข้าประเทศเรา ตอนนี้ทีมงานเราจึงขอเลื่อนจากปกติเปิดวงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา ขอเลื่อนเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กันยานี้ครับ หวังว่าท่านคงไม่ทิ้งเรา ชาวคณะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ก็เป็นคำสั่งด่วนที่ได้ออกประกาศด่วน จากผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจ ยมนินทร์นะครับ เมื่อ เจ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งเพิ่นก็ได้แจ้งมาทาง เอฟ ซี ทุกท่าน ถึงเหตุผลที่ต้องเลื่อนวันเปิดฤดูกาลสาวน้อยวงหนึ่งออกไป เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ของเดือนกันยา วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยานะครับ อิทธิพลจากพายุปุลาซันที่จะมาจากฝั่งจีน แล้วก็อีกลูกหนึ่ง นั่นก็คือพายุซูลิกที่จะมาจากฝั่งของประเทศเวียดนาม ก็ถือว่า เอฟ ซี ส่วนหลายเพิ่นกะเข้าใจดีนะครับ แล้วก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าคือรอมื้อที่พร้อมถูกแล้ว เพราะเรื่องของภัยธรรมชาติ เป็นสิ่งที่เราบ่สามารถที่จะคาดเดาได้ อย่างที่มันได้เกิดนะครับกับบ้านเราตอนนี้ ความเสียหายมากมายเหลือล้นนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกภาคส่วน ดูแลกันไป ดูแลคนใกล้ตัว ขอบคุณภาพประกอบจากช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ช่องแฟนคลับ อุ๋งอิ๋ง ลิงน้อยสเตชัน ขอขอบคุณครับ